แต่ว่า แค่ แบบจะพูดยังไงดีอะ แค่เป็นห่วงแล้วก็เอ่อเป็นห่วงเขาแล้วก็กลัวด้วย หมายถึงว่าแอบกลัวนิดนึงว่า ในเรื่องของความปลอดภัยอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นห่วงเขาในในความรู้สึกที่ว่าไม่อยากให้ให้คิด แบบนั้น ก็อย่างที่บอกว่าในเรื่องของการจิ้นนะเนาะ มันมีขอบเขตแล้วก็ความพอดีอยู่แล้ว เรายังไม่ได้เป็นอะไรกัน ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่มันน่ารักมากๆแล้วตอนนี้ เราไม่ใช่แฟนกันนะ อืมต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่แฟนกันแต่ว่าเราเป็นพี่น้องเป็น partner ที่เราอยู่ด้วยกันแล้วเราสบายใจทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยเป็นความรู้สึก เป็น safe zone ซึ่งเขาก็บอกว่ามีแฟนคลับหลายคนก็คงจะคิดเหมือนเขาเช่นเดียวกันซึ่งพี่ฟ้าก็ไม่แน่ใจว่าจะมีคนคิดแบบนี้ จริงหรือเปล่า <laughs> แต่อยากจะบอกว่า ที่รักอย่าคิดแบบนั้นนะ อย่าคิดแบบนั้น ในการที่จะ ทำร้ายใครก็ตามหรือในการที่จะจะแค่พูดเฉยๆหรือจะ โพสต์ลอยๆหรือจะแสดงความคิดเห็นอะไรก็ตามเนี่ยแต่บางทีมันไปสร้างบาดแผลแล้วก็สร้างความหวาดระแวงให้กับศิลปินได้ในการที่แบบซึ่งเขาก็โพสต์ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วพี่ฟ้าได้เข้าไปดูแล้ว อืมต้องมีสติ ต้องมีสติจริงๆ จริงๆ ไม่รู้จะพูดอะไรเลยพูดไม่ออกไม่รู้จะอธิบายกับ จะกับเขายังไงอ่ะเขาถึงไม่รู้ว่าเขาจะเข้าใจหรือเปล่า อืม เอาจริงๆนะการเป็นคนสาธารณะหรือการเป็นคน ถ้าเขาอย่างที่เขาบอกว่าเป็นคนดัง เป็นคนสาธารณะแล้วต้องรับมือให้ได้กับการวิจารณ์หรือการแสดงความคิดเห็นทั้งในด้านดีและในด้านลบ พี่ฟ้าว่าต้องคิดใหม่ ต้องคิดใหม่ ไม่ว่าคุณจะ กับใครก็แล้วแต่นะแต่สำหรับพี่ฟ้านะพี่ฟ้า ให้ข้อคิดแล้วกัน มีศิลปินที่เก่งมากๆ เขาเรียกว่าขั้นปลงแล้วสามารถที่จะปล่อยวางได้ทุกอย่าง เขาก็คงจะไม่ออกมาพูดอะไรทั้งสิ้น หรือไม่ให้ค่า ไม่ให้แสง ไม่ให้อะไรเลย เพื่อที่จะได้ไม่ต้องแบบมาเป็นประเด็น หรือไม่ต้องมานั่งทำให้เขารู้สึกว่าคนพวกนี้มีตัวตนอะไรเงี้ย อันนี้คือคนที่เขาพี่ฟ้าเรียกว่าขั้นจิตขั้นสูงสุด ระดับปรมาจารย์ที่สามารถปล่อยวางได้ ซึ่งอันนี้พี่ฟ้าก็พยายามจะทำอยู่ แต่พี่ฟ้าจะอยู่ตรงกลางที่รู้สึกว่าอันไหนที่ อืมไม่พูดได้ก็จะไม่พูด แต่ถ้าไหนที่ต้องพูดก็คือต้องพูด การเป็นคนสาธารณะหรือว่าคนดังถูกต้องต้องรับมือให้ได้ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าต้องรับให้ได้ทุกเรื่องแค่นั้นเอง สำหรับพี่ฟ้านะ มันเหมือนกับว่าเรายื่นหมูยื่นแมวอะถูกไหม ยื่นหมูยื่นแมว เราทำผลงาน เราใช้กำลังของเรา เราใช้พลังงานของเราในการทำงานในทุกๆวัน เราเหนื่อย เราผลิตผลงานออกมา อย่างพี่ฟ้าทำให้แฟนคลับเราภูมิใจให้ได้มากที่สุดเท่าที่เขาจะรู้สึกได้ ทำแม่งทุกอย่างเลย ร้องเล่นเต้นระบำ ตอนนี้เหลือแค่อย่างเดียวที่ยังไม่ได้ทำคือว่ายน้ำแข่งกับพี่โตโน่แค่นั้นแหละ จริงๆ เอาพูดตรงๆ ทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ เดี๋ยวยังมีผลงานอีกหลายอันที่กำลังเรียงมาที่ทุกคนจะรู้สึกว่าทำได้ไง อะไรอย่างเงี้ย อีกเยอะที่ยังไม่ได้เห็น เพราะเราตั้งใจมากๆ มีอยู่งานนึงที่พี่ฟ้าถ่ายตอนตีสาม แล้วมานั่งเราแวบในหัวว่า ฉันกูทำได้ไงวะ อะไรอย่างเงี้ย กูทำได้ไงวะ เอาวะ มันต้องออกมาดี มันต้องออกมาปัง แฟนคลับต้องกรี๊ด คิดอย่างนี้ เงินเราก็อยากได้ แต่ว่าความภูมิใจบางครั้งเงินมันก็ซื้อไม่ได้ เราต้องทำให้เขาเห็นไง เราก็รู้สึกว่าเราต้องทำให้ได้ ก็เลย อุ้ยมีของหวานด้วย ขอบคุณครับ ก็เลยทำทุกอย่างเท่าที่ตัวเองจะทำได้เพื่อให้เห็นว่าฉันมีแบบว่าเป็นศิลปินที่ฉันไม่ได้มานั่งหูขายหน้าตาขายเสียงอย่างเดียว หรือขายจิ้นหรือขายอะไรก็แล้วแต่เราสามารถเป็นคนที่อยู่ในวงการได้ด้วยศักยภาพของตัวเราเอง ในการแสดงละครในการร้องเพลงในการรำ รำก็รำมาแล้ว ลิเกก็เล่นมาแล้ว ดรัมเมเยอร์ก็เป็นมาแล้วอย่างเงี้ย ดีเจก็เป็นมาแล้ว ก็คือมันสุดแล้ว เราก็เลยรู้สึกมันแลกกันอะ เราก็ไม่ได้ เราเราแลกกัน เราส่งมอบพลังบวก ส่งมอบผลงานให้คุณ ส่วนคุณในฐานะแฟนคลับ ก็เขาเรียกว่า ยื่นหมูยื่นแมวกัน คุณคุณรักคุณ support เรา เราก็ให้ใจคุณ เราก็ให้ผลงาน เราก็อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปว่าใครแรงๆ หรือคนที่มองว่า ก็เป็นดารา เป็นคนสาธารณะ เป็นคนดังก็ต้องรับให้ได้สิ ถูกรับให้ได้ แต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกเรื่องแค่นั้นเอง ทำไมต้องทำให้รู้สึกว่าการเป็นคนสาธารณะคือโถส้วมที่ใครจะมาถุย ใครจะมา ทิ้งอะไรก็ได้ โดยที่คุณ ห้ามรู้สึก อย่างเงี้ย มันไม่ใช่ บางคนก็เลือกที่จะไม่ออกมาพูด แล้วก็เก็บหมัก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 ไว้ แล้วก็เห็นไหมหลายคนก็เป็นโรคซึมเศร้าหลายคนก็บางคนฆ่าตัวตายเพราะเรื่องของโซเชียลก็มี พอรู้สึกว่า ตัวเอง control ไม่ได้ ซึ่งพี่ฟ้าเองอะขนาดก็รู้สึกนะ ตัวเองอะผ่านมาเป็นร้อยดราม่าแล้วบางบางครั้งดราม่าที่ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยมาจากการพาดหัวข่าว แย่ๆ เรียก engage ให้คนไปคอมเมนต์ให้คนไปไลค์แล้วบางครั้งคนไทยก็ต้องยอมรับว่าอ่านหนังสือแบบไม่เกินเจ็ดบรรทัดด่าก่อน เห็นหัวข่าวปั๊บด่าเลยอย่างเงี้ย ก็โดนด่าแบบโหถึงถึงพ่อถึงแม่ก็มีด่าแบบนู่นนี่นั่นทั้งที่เรายังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็พูดตรงๆว่าแม้จะเป็นนางงามร้อยดราม่าแต่ฉันก็ยังไม่เคยชินสักครั้งเดียว ปากบอกว่าชินแหละ ปากบอกว่าแบบ ปากบอกว่าโอเค แต่มันก็ไม่ได้โอเคขนาดนั้นหรอก ไม่มีใครชอบให้คนมาด่าเรา ไม่มีใครปล่อยวางได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ว่าเขาจะพูดหรือไม่พูดสำหรับพี่ฟ้านะ จริงๆ เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าการที่แบบว่า ไม่รู้สิ เป็นคนสาธารณะไม่ใช่ว่าจะต้องรับได้ทุกเรื่องอะไรเงี้ย ชื่อเสียง มันไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะมีได้โดยที่ฉันใช้เงินซื้อมา เราก็ต้องแลกด้วยผลงาน เราก็ต้องแลกด้วยศักยภาพของเราเช่นเดียวกัน อืม ก็อยากให้แบบว่า บ่ายโมงครึ่งป่ะคะ หรือบ่ายโมง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่เช็คให้แป๊บ
ครับผม นิดหนึ่ง ไม่รู้ดี โลกมันจะได้น่าอยู่มากขึ้น อยู่กันแบบว่า ให้เกียรติซึ่งกันและกัน แม้มันจะยากแต่มันทำได้ มันทำได้จริงๆ มันยากหน่อย แต่มันทำได้ ก็ไม่เคยชินสักครั้ง